สติจงมา
พูดไปเรื่อยๆลูก ถ้าหนูเมื่อไหร่หนูหยุดร้องไห้หนูหมดน้ำตาเมื่อไหร่หนูต้องค่อยลืมตาได้นะลูกนะ พูดไปเรื่อยๆลูก พุทโธสติจงมาหรือยังอะลูก
สติจงมา
พุทโธอีกสิคะลูก
พุทโธ สติจงมา
สติมาหรือ